คู่นี้เป็นคู่ที่มีปัญหามาก่อนนะครับ อันนี้เราก็จะมาเคลียร์กันแยกก่อนแยกก่อนอย่าล็อกคออย่าล็อก ใจเย็นนะครับใจเย็นก่อน ขอต้อนรับเข้าสู่ไฟท์คลับระยอง ซ้ายมือ ชื่ออะไรครับผม
โอมครับ
ทำอาชีพอะไรอยู่ครับ คิดยังไง3 นาทีครับ เต็มที่เนาะโอเคครับผมขวามือชื่ออะไรครับ ทำอาชีพอะไรอยู่ครับพี่ คิดไง3 นาทีครับ โอเคครับเต็มที่นะฮะ แล้วต่อจากนี้ขอให้พวกคุณสู้อย่างเข้มแข็งแสดงจิตวิญญาณนักสู้ในตัวคุณออกมานักสู้พร้อมแล้วชนหมัดครับ แยกเข้ามุมเลย
เอาแล้ว
แยกเข้ามุมเลย ซ้ายพร้อม ขวาพร้อมไป โอ้ย
มาเลย มาเลย ใจเย็นใจเย็น มาเลย
แยกก่อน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 อย่าล็อกคออย่าล็อกคอ
ฟังกรรมการกันหน่อยครับกรรมการ
อย่าล็อกคอ เข้ามาเข้ามา ไอ้พร้อมพร้อมไป
คู่หน่อย
ใจเย็นนะครับใจเย็นก่อน เวลาหายใจคุมอารมณ์ก่อนไม่เป็นไร
ทั้งคู่อารมณ์มากันเต็มแล้วกรรมการต้องไวนะต้องเงี้ยหัว
คุมอารมณ์ก่อน หายใจหายใจ ไหวไหมไหวตั้งการครับ ไหวนะ
เอาเลยหมูไหลใส่ไปหมูไหลใส่ไป
โอเค พร้อมพร้อม ไป
หมูไหลใส่ไป ใส่ไปใส่ไปอย่าให้ค้างคา เอาเลยเอาเลย เอาเลยเอาเลย เอาเลย เอาเลย มึงถูกกูผีแน่มาเลย เหลือ2 นาที มาเลย เอาให้มันจบเอาให้มันจบระยองต้อง
เอาให้จบเอาให้จบ เดินเลยเอาให้จบ
ใส่เลยใส่ไปเลยใส่ไปเลยเออใส่ไปเลยใส่ไปเลย
มีอะไรระบายออกมา
ไม่อะไรฉายไปวัยรุ่น โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
อมอม
โอ้ ยมันโคตรเดือดเลยเว้ยอันนี้ได้ผลไม้
ไป
ผัก เอาเลย เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไหวไหม
เอาเลยเข้ามาเลย
โอเค พักก่อนหายใจก่อนหายใจก่อนไม่เป็นไรหายใจก่อนหายใจก่อน
เหลือ1 นาที
มือขึ้นมือขึ้น
เหลือ1 นาที
หายใจก่อน
อีก1 นาที
หายใจลึก
1 นาทีขอเสียงปรบมือออกมาเลย
อย่าก้มหน้าครับอย่าก้มหน้า
และขอเสียงปรบมือกับดาวความลิง
ไหวไหม ไม่ไหวพอได้นะครับไม่ต้องฝืนตัวเอง
สุดยอดเว้ยระยองเว้ย
ไหวไหม นี่คือกีฬาลูกผู้ชายไม่เป็นไรไหวไหมไม่ไหวโอเค
ระยองสุดยอดเลย
ยก
ยก ยก ออกมาจับไว้เป็นเพื่อนกันมิตรภาพที่ดีต่อกันดูแลกัน
ถามความรู้สึกหน่อย พยงหน่อย ถามความรู้สึกหน่อยครับ
โอ้
เคลียร์กันก่อน
ยสุดยอดทั้งคู่นะคู่นี้
เคลียร์กันก่อนเคลียร์ใจจบไหม
ผมจบสำหรับผมจบ
โอเคสายมือจบไหมครับ ไม่มีอะไรค้างคานั่นละต่อจากนี้
ผมไม่มีนอกรอบอยู่แล้ว
คู่นี้เป็นคู่ที่มีปัญหามาก่อนนะครับอันนี้เราก็จะมาเคลียร์กันโอเคนะต่อจากนี้ พูดแล้วนะพูดแล้วนะโอเคครับจับมือ
สุดยอดนี่แหละมิตรภาพเขาบอก นี่แหละเว้ยไฟขับเว้ย
ตัวลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนัก มึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือ Fight Club อยากจะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนักมึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club ตัวลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนัก มึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือ Fight Club อยากจะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนักมึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club เนี่ยแหละ Fight Club มาแห่งเดียวในไทยแลนด์มาวัดกันได้เลยปะทะกันเลยว่าใครแมนไม่สนว่าใครจะเบาหรือหน้าไหนจะไฟแรงเพราะเนี่ยคือ Fight Club ในไทยแลนด์ไทยแลนด์ขอโทษนะครับพี่น้องพอดีชอบฟัง